YouTube คนบ้านนอก
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับผม ท่านที่รัก เลี้ยงนกเขานกล่านะครับผมนกต่อนกตั้งนะครับผม ผู้ทุกคนนะครับ นี่สมาชิกตัวใหม่นะครับผม ตอนที่ได้มานะครับผม เพราะว่ายัง ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาที่จะลงนะครับผมพี่น้องครับมัวแต่ทำงานไม่ค่อยมีเวลาที่ลงนะครับ ดูไม้กรงของพี่น้องที่สั่งมาก็พาไว้อยู่เฉยๆยังไม่ได้เหลาเลยนะครับพี่น้องครับงานยุ่ง ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ที่รอช้ารอนานนะครับผมพี่น้องครับ นี่สมาชิกใหม่ได้มาประมาณ20 กว่าวันนะครับผมพี่น้องครับ พอดีเพื่อนๆที่ทำงานไปเจอนะครับผม เพราะว่าผมก็ทำงานเกี่ยวกับไร่กับสวนนะครับผม เพราะว่านกก็เยอะนะครับผมพี่น้องครับ ว่ามันจะไข่อยู่บนต้นส้มนะครับพี่น้องครับคุ้นเคยแล้วนะครับผมนี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนี้จะเป็นวัยรุ่นแล้วนะครับพี่น้องครับตอนที่เอามาก็ เป็นเด็กๆอยู่นะครับ นี่ก็หัดผูกเชือกไว้นะครับผมเพราะว่า <coughs> ไอ้ตัวโตนั่นนะครับผมตัวโตนั่นผมเอาผูกเชือกไม่ได้นะครับผมมันดิ้นมันไม่คุ้นเคยนะครับ นี่ก็ยังบินบินอยู่ก็ ปล่อยมันไปงั้นนะครับพี่น้องครับเพราะนกมันก็ต้องบินเนาะ มันก็เริ่มจะคุ้นเคยแต่มันเคยชินแล้วนะครับผม แต่มันก็มีบ้างนะครับผม นะครับพี่น้องครับ ถ้ามันตกใจก็มันก็บินอยู่นะครับพี่น้องครับ แต่ดูโดยรวมแล้วก็มันก็เชื่องแล้วครับกินอาหารได้ดีนะครับพี่น้องครับ สมาชิกใหม่ พระเอกใหม่ของเรานะครับพี่น้องครับ โตโตมัดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเคยอยู่ในกรงนะครับไม่เคยผูกไม่เคยมัดนะครับพี่น้องครับ นี่ก็เอาไปต่อดินนะครับ ฝึกมันไว้เมื่อวานก็มีเพื่อนเอามาให้อีกตัวแต่ผมไม่เอาครับ ผมขี้เกียจเลี้ยงแล้ว มีสองตัวเอาไว้ล่อก็พอแล้วนะครับผม มันก็ยังเด็กๆอยู่ไม่รู้มันเอาไปปล่อยหรือว่ายังไงแล้วนะครับ มันก็บอกว่ามันจะเลี้ยงเลี้ยงไม่เลี้ยงไม่รู้อะมันมาถามหากรงที่ผมนี่อยู่นะครับ สงสัยไม่น่ารอดนะครับผม ไม่น่าจะเด้งนะครับ ให้ดูสมาชิกใหม่นะครับผม ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ได้ดูได้ชมนะครับ เอาไว้ข้างนอกบ้านไม่ได้ครับน้องครับ เดี๋ยวแมวมันจะขมับเอานะครับ แมวเยอะนะครับผมที่ทำงานเนี่ยครับ นะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียง ส่ำนี้นะครับผม เอาเพียงแค่นี้ไปก่อนแล้วฝากพี่น้อง กดไลค์กดติดตามไว้นะครับผม คอย รับชมสมาชิกใหม่นะครับผมพี่น้องครับ ว่ามันโตขึ้นมาแล้วมันจะขันกี่กุ๊กนะครับผม นี่รู้สึกว่าตัวผู้นะครับตัวใหญ่นะครับผมพี่น้องครับ ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม ฝากไลค์ฝาก Subscribe ให้ด้วยนะครับผมพี่น้องครับ ลาไปก่อนนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง YouTube คนบ้านนอกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ